ก็มีครั้งมีครั้งหนึ่งที่แบบหนูไปส่งเขาที่บ้าน แล้วนิชาออกมาจากบ้านมาต้อนรับ แบบ ก็แบบ เราก็แบบพยายามที่จะแบบ คือเรารู้สึกอยู่ข้างในค่ะเราก็เลยพยายามที่จะไม่กล้ามองไม่กล้าทักทาย เพราะว่าหลังจากนั้นคือมันเป็นหลังจากที่เขาบอกชอบเราแล้ว พี่โน่อะค่ะ
อืม
หนูก็เลยพยายามที่จะแบบไม่อะไรก็แล้วแต่แบบไม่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 กล้าเจอหน้าน้องเลยในตอนนั้นเพราะว่าไม่ไม่รู้ว่าเจตนาพี่โน่คือจริงหรือไม่จริงหรือหรืออะไรมากน้อยแค่ไหนหนูไม่หนูไม่มันสับสนนะคะพี่หนุ่มตอนนั้นอะนะแล้วเหมือนกับว่าวันนั้นที่หนูเจอเขาหมายถึงเจอนิชาแล้วพอ ขับรถกลับไปที่ห้อง เขาก็มีการถามว่าเราแบบขอโทษนะที่ทำให้แบบ รู้สึกไม่ดีหมายถึงตัวพี่โน่อะไรเงี้ย
อืม
แล้วเรา
บอกคุณมาให้คุณรู้สึกไม่ดี
แบบหมายแบบขอโทษขอโทษนะถ้าเกิดทำให้แบบการที่หนูต้องเจอนิชา
ที่เขาไปเจอยุค อ่า
ทำให้หนูรู้สึกไม่ดีแล้วทีเนี้ยเขาบอกไม่ไม่ไม่รู้ว่านิชาอยู่ที่บ้าน ค่ะประมาณนั้นเราก็เลยแบบไม่เป็นไรพี่โน่ไม่ต้อง เอ่อตอนนั้นหนูก็ยังสับสนกับตัวเองหนูก็เลยแบบโอเคงั้นงั้นเรางั้นเราแบบ ขอจัดการความรู้สึกตัวเองกันก่อน อะไรเงี้ยค่ะก็เลย ก็เลยนั่นแหละค่ะเขาก็หลังจากนั้นเขาก็ หนูไม่แน่ใจว่าเขาไปพูดกันประมาณไหนแล้วก็มันมีวันหนึ่งที่แบบ เขาก็มาบอกหนู ว่า ก็มาคุยกับหนูหลังจากวันนั้นนั่นแหละค่ะว่า เขาคุยกับนิชาแล้ว ว่าขอห่างกับนิชา